รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุมเพื่อให้เท่าทัน ในมองจีนมุมใหม่โดยโสภิตหวังวิวัฒนา พบแขกรับเชิญกูรูผู้รอบรู้เรื่องจีนรองศาสตราจารย์วรศักดิ์มหัทธโนบล อดีตผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยความงามเราก็จะพบว่ามีความแตกต่างหลากหลายในแต่ละชาติแต่ละสังคมแต่ละยุคสมัยด้วยที่ไม่เหมือนกันนะคะแนวโน้มส่วนใหญ่ของปัจจุบันนี้เราพบว่าเวลานิยามว่าสวยหล่อก็จะค่อนไปทางว่ารูปร่างจะต้องดีนะคะผอมสูงไม่อ้วนนะคะแล้วก็จะต้องมีความงามในลักษณะหนึ่งคือถ้าสาว plus size หนุ่ม plus size ที่ดูจะอวบและเจ้าเนื้อหน่อยก็อาจจะถูกตั้งคำถามเราเอาเรื่องนี้มาคุยกันเพราะว่าเร็วๆนี้ในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนค่ะนำเสนอเรื่องราวของสาววัย 28 ปีซึ่งเป็นสาว plus size หวังอี้นะคะเธอมีการงานก็คือจะต้องไปแต่งตัวในชุดของจีนโบราณรับกับนักท่องเที่ยวแล้วเธอก็แต่งตัวเป็นหยางกุ้ยเฟยค่ะหยางกุ้ยเฟยเนี่ยมีชีวิตจริงอยู่ในอดีตนะคะเป็นพระสนมคนโปรดของพระเจ้าถังเซวียนจงในยุคที่ราชวงศ์ถังรุ่งเรืองมากแล้วก็ได้นิยามชื่อเสียงว่าเป็น1ใน4ของยอดหญิงงามชาวจีนสตรีเหล่านี้มีความงามเป็นเลิศครองใจบุรุษผู้เป็นหนึ่งในแผ่นดินจีนในแต่ละยุคแล้วก็มีบทบาทมากทั้งในแง่ของชีวิตรักนะรวมทั้งชีวิตที่เกี่ยวพันกับเรื่องชะตากรรมของบ้านของเมืองด้วยกรณีของหวังอี้นะคะที่เธอแต่งตัวเป็นพระสนมหยางกุ้ยเฟยในงานแสดงศูนย์การค้าเพื่อรับนักท่องเที่ยวที่นครซีอันที่สานซีเนี่ยนะคะถูกพูดถึงเป็นเพราะว่ามันถูกเอาไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์แล้วตอนแรกก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันกับเรื่องของไซส์ของเธอที่น้ำหนักเกินกว่า100กิโลนะคะตอนหลังมาเนี่ยผู้คนก็ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็บอกว่าก็เป็นความน่ารักความงามอีกแบบหนึ่งดูมีเสน่ห์จากตัวของตัวเองตัวนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ดิฉันเอามาคุยกันในรายการวันนี้เนี่ยนะคะเพื่อจะทำให้เห็นว่ามาตรฐานความงามของผู้หญิงจีนเป็นอย่างไรในแต่ละยุคสมัยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าการยอมรับในความแตกต่างเนี่ยจากตัวอย่างของกรณีของหวังอี้เนี่ยมันบอกอะไรหรือบอกค่านิยมของชาวจีนในยุคปัจจุบันที่ยังอยู่ในกระแสของความสวยและความงามและความหล่อคือต้องผอมต้องหุ่นดีต้องไม่มีน้ำหนักเกินหรือเปล่า เพราะอย่างในปัจจุบันเนี่ยถ้าไปที่ร้านค้าต่างๆของสาวจีนนะคุณผู้ฟังสังเกตได้เลยค่ะขากางเกงสองข้างที่เป็นทรงกระบอกของสาวจีนเนี่ยนะยังไม่เท่ากับไซส์สาวอวบๆท้วมๆหนึ่งขาเลยในเสื้อผ้าที่แต่งเนี่ยลองดูกันแล้วกันนะคะว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องของขนาดประมาณไหนนี่เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันนะคะรองศาสตราจารย์วรศักดิ์มหัทธโนบลที่ปรึกษาศูนย์จีนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะคุยกับเราเรื่องนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ชื่นชมหวังอี้ในชุดแต่งกายโบราณที่เธอบอกว่าเธอแต่งตัวเทียบเคียงกับพระสนมกุ้ยเฟยก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าตัวจริงของพระสนมอย่างกุ้ยเฟยท้วมๆแบบนี้จริงไหมบอกมาตรฐานความเป็นหญิงจีนอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ท่านผู้ฟังที่ติดตามข่าวนี้หรือฟังที่คุณโสภิตได้เกริ่นถึงข่าวที่ว่านี้ไปเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนจีนรับได้ประเด็นมาตรฐานความงามของหญิงจีนถ้าเอาตัวของหยางกุ้ยเฟยนะฮะมากล่าวถึงก็อาจจะเข้าใจคนจีนได้มากขึ้นว่าทำไมคนจีนจึงรับกับข่าวสารนี้ได้ทั้งนี้เพราะว่าในบันทึกประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยบรรยายความงามของหยางกุ้ยเฟยเอาไว้ว่าเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างอวบจริงๆแล้วอวบในที่นี้เนี่ยบางทีมันก็มองเป็นอ้วนก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่ารูปร่างหรือมาตรฐานความงามของหญิงจีนในสมัยโบราณเขามองกันอย่างไรในประวัติศาสตร์ของจีนนะครับก็ได้กล่าวถึงว่าผู้หญิงจีนที่มีความงามเป็นเลิศเนี่ยมีใครบ้าง4คนนะครับก็คือมีไซซีเตียวเซียนหวังเจาจินและก็หยางกุ้ยเฟยปรากฏว่าถ้าเราไปศึกษาความงามของผู้หญิงทั้ง4คนเนี่ยจะพบว่าเป็นความงามที่มีมาตรฐานที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นกรณีของหยางกุ้ยเฟยซึ่งบอกว่ามีรูปร่างอ้วนท้วนเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นมาตรฐานความงามได้อย่างไรผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าหยางกุ้ยเฟยนี้เป็นใครหยางกุ้ยเฟยนั้นเป็นหญิงภูทร <laughs> คือเป็นหญิงต่างจังหวัดหรือบ้านนอกนะครับชีวิตของเธอนั้นไม่น่าจะเฉียดเข้ามาอยู่ในราชสำนักได้เลยหยางกุ้ยเฟยนั้นเกิดเมื่อปีคศ719 ซึ่งตรงกับสมัยราชวงศ์ถังเป็นราชวงศ์หนึ่งของจีนซึ่งถือว่าเป็นราชวงศ์ที่ได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับจีนอย่างมากราชวงศ์ถังนั้นมีอายุอยู่ในช่วงคศ618 ถึง 907 ปีที่หยางกุ้ยเฟยเกิดก็คือปีคศ719 ก็แสดงว่าตอนนั้นราชวงศ์ถังก็มีอายุ100ปีราชวงศ์ถังนั้นมีอายุของราชวงศ์นี้เกือบ300ปีนะครับชีวิตของหยางกุ้ยเฟยเนี่ยมีขึ้นในช่วงต้นของราชวงศ์ถังนะครับตัวของหยางกุ้ยเฟยนั้นเดิมนั้นมีชื่อว่าหยางอี้หวน เวลานั้นเนี่ยจักรพรรดิของจีนนะคือจักรพรรดิถังเสวียนจงจักรพรรดิพระองค์นี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีปรีชาสามารถมากเลยนะครับพระองค์ก็สูญเสียมเหสีไปอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยได้ไป เห็นพระชายาของโอรสของพระองค์ โอรสองค์นี้มีพระนามว่าหลี่เม่า ตัวของหลี่เม่าเนี่ยมีชายาก็คือหยางอี้หวนถังเสวียนจงไปพบเข้าเนี่ยก็ถูกตาต้องใจในความงามของหยางอี้หวน จักรพรรดิถังเสวียนจงก็เลยเอ่ยปากขอหยางอี้หวนเนี่ยจากโอรสของพระองค์ ทีนี้เราก็จะพบว่าเอ๊ะพ่อมาขอภรรยาของลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้อย่างไร ราชวงศ์ถังเนี่ยนะครับมีเชื้อสายที่ไม่ใช่เป็นชนชาติจีนฮั่นโดยสมบูรณ์เป็นชนชาติพันธุ์หนึ่งซึ่งเคยมีประเพณีที่จะร่วมหลับนอนกับพี่น้องเดียวในครอบครัวเดียวกันไม่ได้ถือในเรื่องของคนที่มีสายเลือดเดียวกันในการร่วมหลับนอนเพราะฉะนั้นการที่คนที่เป็นพ่อจะมาขอภรรยาของคนที่เป็นลูกเนี่ยแต่สำหรับราชวงศ์ถังเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ตัวของหลี่เม่าซึ่งเป็นโอรสเนี่ยเห็นพระบิดามาขอเช่นนั้นนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ประกอบกับตัวเองเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันบางทีตัวเองก็อาจจะได้เป็นองค์รัชทายาทก็ได้ก็เลยก็ต้องยอมถวายปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยจักรพรรดิถังเสวียนจงก็ทรงลุ่มหลงในตัวของชายา ลุ่มหลงจนกระทั่งแต่งตั้งให้มีตำแหน่งมเหสีซึ่งในจีนในเวลานั้นเนี่ยตำแหน่งมเหสีของจักรพรรดิเนี่ยมีอยู่หลายระดับนะครับคำว่ากุ้ยเฟยเนี่ยก็เป็นชื่อของตำแหน่งของมเหสีในระดับหนึ่งซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ
ในแต่ละยุคสมัยค่านิยมของการครองชีวิตคู่แตกต่างกันในยุคโบราณนั้นผู้หญิงด้านหนึ่งสำหรับทัศนะของคนจีนก็ถือเหมือนกับเป็นสมบัติของครอบครัวแล้วก็เป็นสังคมที่ชายเป็นใหญ่
ครับคำว่ากุ้ยเฟยเนี่ยที่ผมได้บอกไปว่ามันเป็นชื่อตำแหน่งความหมายของคำว่าหยางกุ้ยเฟยก็คือหมายความว่ากุ้ยเฟยที่แซ่หยางนะครับฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะเรียกชื่อใหม่และว่าหยางกุ้ยเฟยแทนชื่อของหยางอี้หวานซึ่งเป็นชื่อเดิมของหยางกุ้ยเฟยพอได้มาเป็นมเหสีในระดับกุ้ยเฟยแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นที่ลุ่มหลงของจักรพรรดิถังเสวียนจงอย่างมากขนาดที่ว่าเวลาที่หยางกุ้ยเฟยต้องการอะไรแล้วเนี่ยก็จะส่งหามาให้หยางกุ้ยเฟยนั้นเป็นคนที่โปรดในผลไม้ลิ้นจี่อย่างมากทีนี้ปรากฏว่าลิ้นจี่ที่มีชื่อเสียงและมีรสชาติดีเนี่ยมันอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนเมื่อต้องการเช่นนี้นะครับจักรพรรดิถังเสวียนจงก็เลยสนองให้ด้วยการให้ม้าเร็วเนี่ยควบม้าไปนะครับเพื่อไปรับเอาลิ้นจี่จากภาคใต้ของจีนซึ่งมีระยะทางไกลเป็นหมื่นลี้เนี่ยให้กลับมาทันเอามาให้กับหยางกุ้ยเฟยรับประทานทีนี้หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยด้วยความลุ่มหลงนี้ก็ทำให้จักรพรรดิถังเสวียนจงก็ให้ความดีความชอบกับบรรดาญาติพี่น้องของหยางกุ้ยเฟยเรียกได้ว่าทุกคนก็ได้ดิบได้ดีไปหมดบางคนที่เป็นญาติของหยางกุ้ยเฟยไม่มีความรู้อะไรแต่กลับได้ตำแหน่งอัครเสนาบดีนะครับคือเป็นขุนนางชั้นสูงและพอได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วเนี่ยแทนที่จะ บำรุงบ้านเมืองให้ ร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดความเจริญปรากฏว่าเครือญาติเหล่านี้เนี่ยก็ทำการฉ้อฉลหรือคอร์รัปชันกันอย่างขนาดใหญ่เป็นจุดเสื่อมของราชวงศ์ถังในยุคของถังเสวียนจงนะครับ
ทีนี้พอเรากลับมาคุยกันถึงเรื่องมาตรฐานค่านิยมความงามแต่ละยุคสมัยที่แตกต่างกันค่ะน่าสนใจในข้อคอมเมนต์หรือคำวิพากษ์วิจารณ์ในการแต่งตัวของหวังวี่ค่ะที่หลายคนเนี่ยชื่นชมให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าเธอสามารถจะมองข้ามปัญหาเรื่องรูปร่างหน้าตาไปได้บางคนก็บอกว่าแต่ละคนมีความสวยเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ขอให้มีความเชื่อมั่นในความสวยและความงามของตัวเองก็เพียงพอแล้วทีนี้ตัวนี้มันสะท้อนเรื่องค่านิยมคนจีนจำนวนหนึ่งที่น่าสนใจมากในการยึดกับกรอบเดิมๆในอดีตที่เป็นสิ่งต้องห้ามเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เนี่ยเขาเปิดกว้างขึ้นและเขามีมุมมองต่อเรื่องสิ่งเหล่านี้แบบไหนคะในความเห็นของอาจารย์ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานความงามของหญิงจีนในปัจจุบันนะครับถึงแม้จะมีความโน้มเอียงไปในทางตะวันตกก็จริงแต่ว่าไอ้มาตรฐานที่มีความอวบหรืออ้วนเนี่ยก็ยังพบเห็นว่ายังมีอยู่เพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีฐานะดีอยู่ดีกินดีไม่ได้ผอมแห้งแบบหุ่นนางแบบตะวันตกค่านิยมนี้ก็เราก็ยังพบเห็นอยู่โดยเฉพาะในชนบทของจีนนะครับ
ที่จริงแล้วผู้หญิงจีนที่รูปร่างเจ้าเนื้อมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับและก็เป็นความงามแบบหนึ่งสำหรับสังคมจีนในสมัยอดีตก็มีเหตุผลปัจจัยทางสังคมวัฒนธรรมเกี่ยวข้องด้วยเช่นเป็นสังคมเกษตรในสมัยก่อนต้องใช้แรงงานจะผอมบางอ้อนแอนไปลงสวนโรงนาแต่ละวันไม่ได้มันก็เรื่องใหญ่ไม่มีกำลังและสองสังคมจีนเป็นสังคมที่ต้องการครอบครัวขยายลูกเยอะๆก็เชื่อว่าดีเพราะฉะนั้นก็ต้องการแม่ที่สุขภาพแข็งแรงดี3ก็คือว่าการที่ภรรยาเจ้าเนื้อสักหน่อยหน้าตาอิ่มเอิบเบิกบานมันก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับสามีว่ามีความสามารถเก่งแล้วก็จะเลี้ยงดูคนในครอบครัวให้สุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ได้อันนี้มันเชื่อมโยงกันกับเรื่องของค่านิยมความงามของคนจีนในยุคหนึ่งด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับที่คุณโสภิตบอกมาเนี่ยมันถูกทีเดียวผมคิดว่าคำสำคัญเนี่ยนั่นคือคำว่าตอนนั้นเนี่ยจีนยังเป็นสังคมเกษตรซึ่งจะต้องมีลูกหลานเอาไว้มาเป็นแรงงานผมไม่คิดว่าเป็นผู้หญิงจีนเพียงประเทศเดียวนะผมคิดว่าแม้แต่ในตะวันตกในยุคโบราณก็เป็นอย่างนี้ก็คือต้องการที่จะมีลูกเอามาไว้เป็นแรงงานด้วยผู้หญิงในอดีตเนี่ยมาตรฐานความงามนะสะโพกเนี่ยจะใหญ่และมีกล้ามเนื้อเพราะอะไรครับเพราะว่าต้องเบ่งลูกในการคลอดลูกอันนี้เราพูดถึงการคลอดลูกแบบ
ธรรมชาติ
เดิมนะซึ่งไม่ใช่การผ่าตัดแบบปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งมาย้อนกลับไปที่ตัวของหยางกุ้ยเฟยเป็นหญิงบ้านนอกก็คือเป็นหญิงที่เกิดในสังคมเกษตรความเป็นผู้หญิงต่างจังหวัดหรือบ้านนอกเนี่ยก็มีเสน่ห์หรือมีความงามแบบหนึ่งซึ่งอาจจะแปลกตาสำหรับจักรพรรดิถังเสวียนจงหยางกุ้ยเฟยเนี่ยก่อนที่จะมาเป็น
ค่ะ
มเหสีของถังเสวียนจงเคยเป็นชายาของเจ้าชายหลี่เม่าที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้นี้ฉะนั้นตอนที่มาเป็นมเหสีของถังเสวียนจงเนี่ยก็หมายความว่าหยางกุ้ยเฟยนั้นได้มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้จักรพรรดิถังเสวียนจงเนี่ยทรงลุ่มหลงในตัวของหยางกุ้ยเฟย นะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่ามีเสน่ห์นะคะแล้วก็รู้จักการปรนนิบัติเอาอกเอาใจก็เลยได้รับความ ชื่นชอบชื่นชมแล้วก็หลงรักเป็นพิเศษแต่พอพูดถึงมาตรฐานความงามเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าในแต่ละยุคสมัยก็ไม่เหมือนกันแล้วมีค่านิยมที่แตกต่างกันด้วยสาว plus size ไม่ได้มีแค่ในจีนนะคะคุณผู้ฟังอย่างอินเดียอันนี้ก็เป็นแนวทางเดียวกันว่าก็คือว่าสาวคนไหนเจ้าเนื้อสักหน่อยเนี่ยก็จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับสามีมากแล้วก็ถือว่าเป็นนิยามความสวยได้แม้กระทั่งในฝั่งของยุโรปนะคะในสมัยโบราณก็มีหลายยุคทีเดียวโดยเฉพาะในราชสำนักของฝั่งยุโรปก็จะเป็นสาว plus size หรือเจ้าเนื้อเช่นเดียวกันซึ่งเรามีหลักฐานมากมายทั้งจากรูปวาดภาพเหมือนภาพเขียนแม้กระทั่งบันทึกต่างๆด้วยเรื่องนี้อาจารย์มีประเด็นเพิ่มเติมยังไงคะ
พูดถึงที่รู้ลำอ้วนท้วนนี้นะเวลาไปเที่ยวโบราณสถานที่เกี่ยวข้องกับหยางกุ้ยเฟยในประเทศจีนเนี่ยจีนผมหมายถึงพอจีนในยุคปัจจุบันใช่ไหมเขาก็ทันสมัยแล้วเธอเป็นผู้หญิงที่เต้นรำเก่งถังเสวียนจงก็เป็นจักรพรรดิที่ทรงดนตรีเก่งเหมือนกันผมเคยเห็นภาพวาดหยางกุ้ยเฟยซึ่งเป็นภาพโดยศิลปินในปัจจุบันนะปรากฏว่าเขียนภาพวาดรูปร่างหน้าตาของหยางกุ้ยเฟยแบบปัจจุบันคือไม่ได้อ้วนท้วนที่ผมพูดประเด็นนี้เพราะต้องการจะบอกถ้าหยางกุ้ยเฟยเป็นผู้หญิงที่อ้วนท้วนแล้วเป็นนางรำเนี่ยมันคงประหลาดมากนะครับตัวของผู้หญิงจีนอายุ 28 ที่คุณโสภิตพูดว่าแต่งตัวเป็นหยางกุ้ยเฟยเนี่ยเราลองนึกดูว่าถ้ามีเป็นผู้หญิงที่มีน้ำหนักนับร้อยกิโลกรัมแล้วมาเต้นรำเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาในการทรงตัวเราก็เลยเชื่อกันว่าตอนที่หยางกุ้ยเฟยยังสาวๆอยู่เนี่ยตอนที่เข้ามาในราชสำนักนะอายุยังไม่ถึง20มันก็เป็นธรรมชาติของผู้หญิงอ่ะก็ยังคงอ่อนแอนอรชรอยู่แล้วตอนที่มาพบกับจักรพรรดิถังเสวียนจงเนี่ยปรากฏว่าหยางกุ้ยเฟยนั้นมีอายุ 26 ในขณะที่ถังเสวียนจงอายุ 60 พรรษาตรงนี้เนี่ยที่บันทึกประวัติศาสตร์จึงเข้าใจว่าคงอวบแต่ไม่ได้อ้วนนะครับ
เมื่อเทียบเคียงกับข้อมูลในประวัติศาสตร์นะคะ
คุณกำลังฟัง มองจีนมุมใหม่ ทาง ThaiPBS Podcast
ทีนี้พอมาถึงยุคปัจจุบันค่ะทั่วโลกต่างได้รับอิทธิพลต่อกันและกันแล้วก็ค่านิยมในเรื่องของความสวยความงามจากฝั่งของตะวันตกก็มีอิทธิพลต่อโซนของฝั่งเอเชียด้วยรวมทั้งที่ประเทศจีนนะคะแต่ว่าจุดที่เราเอามาคุยกันแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าทัศนะหรือการยอมรับความแตกต่างและความหลากหลายในสังคมจีนที่เกิดขึ้นจากกรณีของตัวอย่างข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันบอกถึงความเปิดกว้างแล้วก็ความคิดใหม่บางอย่างที่น่าสนใจในประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
หญิงจีนในชนบทเดี๋ยวนี้ก็ยังมีค่านิยมในเรื่องของความอวบนะไม่ใช่อ้วนนะ คือเพื่อสะท้อนถึงการอยู่ดีกินดีนะครับ
ค่ะ
ไอ้ค่านิยมนี้ก็ยังมีอยู่แต่ค่านิยมที่เปลี่ยนไปเนี่ยจากอดีตของผมนี้ไม่ต้องไกลมากนะเอาแค่ 40 ปีก่อนเนี่ยผมยังพบเลยตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหมครับผมก็ยังพบว่าทั้งผู้หญิงไทยผู้หญิงจีนที่ผมพบเห็นเนี่ยคือยังไว้ขนรักแร้ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะพบว่าผู้หญิงทั้งหญิงจีนและหญิงไทยนะไม่ได้ไว้ขนรักแร้แล้วแต่อาจจะยกเว้นผู้หญิงที่มีวัยกลางคนที่อยู่ในชนบทไอ้นี้ทั้งจีนและทั้งไทยเนี่ยเหมือนกันบางคนก็ยังคงไว้ขนรักแร้อยู่อันนี้ผมหมายถึงวัยกลางคนนะแต่ถ้าเป็นวัยสาวนี่ก็คงไม่ไว้ละซึ่งอันนี้เราเห็นได้ชัดว่ามันเป็นค่านิยมของตะวันตกเพราะฉะนั้นตอนที่จีนเนี่ยรับเอาค่านิยมตะวันตกมาเมื่อ100 กว่าปีก่อนมาตรฐานความงามนั้นก็คงไม่ใช่ที่เราใช้ภาษาปัจจุบันแบบเข้าใจง่ายๆคือหุ่นนางแบบก็คือผอมสูงหุ่นโปร่งแต่ก็คงมีน้ำมีนวลก็คือมีเนื้อหนังมังสาให้เห็นอยู่
ค่ะ
ผมก็ยังพบว่าแม้แต่ผู้หญิงตะวันตกในยุคสงครามโลกนะก็ไม่ได้มีรูปร่างเพรียวลมแบบที่เราเรียกว่าหุ่นนางแบบในปัจจุบันก็มีเนื้อหนังมังสาจนกระทั่งหลังสงครามโลกเนี่ยที่ผมเห็นว่ามันเปลี่ยนไปทีนี้ในตอนที่วัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาในจีนเนี่ยแน่นอนค่านิยมความงามนั้นของจีนก็เริ่มเปลี่ยนไปนะฮะก็คืออิงกับความงามของตะวันตกแต่ว่าที่ผมยกตัวอย่างขนรักแร้เนี่ยก็เพราะว่าขนรักแร้นี่อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของค่านิยมความงามที่เปลี่ยนไปซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะพบว่าผู้หญิงในเมืองใหญ่ๆแทบจะทั่วโลกเลยไม่นิยมในการที่จะไว้ขนรักแร้อีกต่อไป
ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของตัวความงามตามแบบฉบับหรือมาตรฐานของสาวจีนก็จะมีบุคลิกหรือว่าจะมีลักษณะบางอย่างที่ในด้านหนึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดกันประเด็นเรื่องการบูลลี่หรือการที่มาวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบสาวที่อาจจะดูตาตีนะตาเรียวเล็กเป็นเมล็ดอัลมอนด์เมล็ดกล้วยจี้หรือว่าเป็นตาชั้นเดียวอันเนี้ยในยุคหลังมันมีความคลี่คลายหรือมันเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนหรือมันกลายเป็นความโดดเด่นที่ยอมรับได้ในวงการของความงามในระดับสากลบ้างคะอาจารย์
ผมคิดว่านั่นมันเป็นความแปลกใหม่นะฮะในทัศนะเกี่ยวกับความงามเราอาจจะเห็นตัวอย่างได้จากที่ว่ามีนางแบบจีนหลายคนนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาหรือบุคลิกแบบที่คุณโสภิตพูดมาอย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นสาวจีนใช่ไหมตาก็จะตีตีตาชั้นเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าในสายตาของตะวันตกเนี่ยเขาก็มองเห็นว่านั่นเป็นมาตรฐานความงามแบบหนึ่งถ้ามีความเป็นความสวยอีกแบบหนึ่ง
ความสวย ค่ะ
นะครับเป็นความสวยอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าปัจจุบันนี้นะสังคมจีนก็รับเอามาตรฐานความงามของตะวันตกมาไว้กับตัวมากแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยผู้หญิงจีนเนี่ยจะยึดมาตรฐานความงามแบบตะวันตกมากขึ้นมากกว่าปัจจุบันนะครับแต่ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือจะเอามาตรฐานความงามของตัวเองซึ่งตะวันตกก็มองเห็นมาผสมผสานกับมาตรฐานความงามของตะวันตกอย่างเช่นที่ผมบอกว่าตะวันตกก็เห็นความงามแบบตาชั้นเดียวของหญิงจีนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ก็มีหญิงจีนหลายคนนะครับที่เป็นโมเดลลิ่งที่ตะวันตกชื่นชอบนะครับ
ค่ะเป็นนางแบบชื่อดังได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติหลายคนนะคะจากฝั่งเอเชียโดยเฉพาะสาวจีนที่เรียกว่าเป็นตา เรียวเล็กอย่างที่ว่านั้น ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของค่านิยมในยุคหนึ่งที่เรื่องของขนรักแร้เนี่ยค่ะมันก็มีปรากฏในงานของภาพยนตร์งานสื่อบันเทิงหลายอย่างซึ่งสะท้อนว่ามีช่วงของยุคสมัยอยู่ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผมเคยสังเกตนะหนังของฮอลลีวูดบางเรื่องที่เป็นหนังย้อนยุคอะย้อนยุคไปช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะผมสังเกตเห็นนางเอกที่แสดงก็เป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงนะครับก็ไว้ขนรักแร้หมายถึงว่าเป็นการสร้างหนังแบบสมจริงนะครับ
อืม
แล้วผมก็ไปดูหนังอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นหนังจีนเลยเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงมากคนไทยมักจะรู้จักในชื่ออังลีนะครับจริงๆชื่อจีนก็คือเขาแซ่หลี่นะฮะชื่อจริงก็คือชื่ออานก็คือหลี่อานเนี่ยมันมีหนังเรื่องหนึ่งของหลี่อานเป็นหนังย้อนยุคไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เอกของเรื่องเนี่ยไว้ขนรักแร้ แล้วหลังจากนั้นผมก็พบนางเอกคนเดียวกันนี้แสดงหนังฮอลลีวูดซึ่งเธอก็ไม่ได้ไว้ขนรักแร้แล้ว <laughs> คือนั่นคือมาตรฐานความงามปัจจุบันนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะ น่าสนใจมากๆค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันนะคะเพื่อจะทำให้เห็นมุมมองที่มันหลากหลายมากขึ้นแต่ตัวที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ค่ะว่าอิทธิพลของฝั่งตะวันตกหรือแม้กระทั่งฝั่งตะวันออกถึงแม้ว่าจะไหลเข้ามาหากันก็มีการยอมรับและก็ถ่ายเทกันและกันอยู่ในทีด้วยที่น่าติดตามก็คือว่าค่านิยมความงามซึ่งได้รับความ เห็นชอบเห็นพ้องในยุคหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอีกยุคหนึ่งก็ได้แต่มันจะมีแนวโน้มไปในลักษณะณขณะนี้นะคะก็คือว่ายังเป็นหุ่นนางแบบอยู่ยังสวยแบบรูปร่างสมบูรณ์อ่อนแอนเอวบางร่างน้อยอยู่แต่ลึกลงไปกว่านั้นจริงๆแล้วสำคัญกว่าก็คือเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็เรื่องสุขภาพดีที่ไม่ได้มีโรคภัยอาจารย์มีมุมมองเรื่องทัศนะเรื่องความงามของผู้หญิงหรือว่าของผู้ชาย ที่ควรจะเป็นแบบไหนคะ
คือผมคิดอย่างนี้นะว่ามาตรฐานความงามในปัจจุบันนี้ที่เป็นรูปร่างแบบอรชรอ่อนแอนหรือที่เราเรียกกันว่าหุ่นนางแบบเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของค่านิยมที่ไหลไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมเศรษฐกิจคือนั่นคือมันเป็นสังคมเศรษฐกิจที่ มีความเป็นเมืองมากขึ้นมีความเป็นสังคมอุตสาหกรรมมากขึ้นพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นสังคมอุตสาหกรรมที่มาแทนที่สังคมเกษตรกรรมเพราะฉะนั้น
อืม
การมีลูกเยอะเราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้ก็พยายามที่จะมีลูกน้อยประการต่อมาลูกที่มีเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นลูกที่จะต้องไปใช้แรงงานในภาคการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีรูปร่างอรชรอ่อนแอนเนี่ยถ้าให้แบ่งลูกหรือคลอดลูกแบบเก่านะครับที่ไม่ใช่การผ่าตัดเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะมีปัญหาเพราะว่า ไม่ได้มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในช่วงของสะโพก หรือต้นขาที่จะมีแรงมากพอที่จะเบ่ง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของจากสังคมชนบทมาเป็นสังคมเมืองมากขึ้น แล้วในกรณีของจีนก็เป็นตัวอย่างหนึ่งอันนี้นี่แหละที่ผมคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ชัดซึ่งมันเป็นมาตรฐานความงามที่เปลี่ยนแปลงไปตามสังคมที่มันเปลี่ยนไปนะครับ
อืม
เราพูดวันนี้เราพูดเรื่องของหยางกุ้ยเฟยพูดมาโดยใช้เวลาอยู่ไม่น้อยนะครับ แล้วเราก็เริ่มต้นจากเรื่องนี้จากที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในห้างและแต่งตัวแบบหยางกุ้ยเฟยในลักษณะที่อวบอ้วนความงามของหยางกุ้ยเฟยเนี่ยเป็นที่หลงไหลของจักรพรรดิถังเสวียนจงเนี่ยแล้วในที่สุดมันก็เลยทำให้บ้านเมืองจีนล่มจมล่มจมจนกระทั่งเกิดกบฏขึ้นมากบฏนั้นเป็นกบฏที่มีชื่อเสียงมากในประวัติศาสตร์จีนนะครับคือมีไพร่พลของกบฏเนี่ยหลายแสนนายเข้ามาล้อมเมืองหลวงจนกระทั่งจักรพรรดิถังเสวียนจงเนี่ยต้องเสด็จหนีออกจากเมืองหลวงไปทางด้านตะวันตกของจีนปรากฏว่าแม่ทัพนายกองของจักรพรรดิถังเสวียนจงเนี่ยที่ช่วยพาจักรพรรดิลี้ภัยการเมือง <laughs> ลี้ภัยกบฏเนี่ยไปนะครับจนถึงระหว่างทางเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจในจักรพรรดิถังเสวียนจงที่เป็นต้นเหตุคือความลุ่มหลงของพระองค์เนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ราชวงศ์ถังเจอปัญหากบฏเพราะฉะนั้นแม่ทัพนายกองเหล่านั้นก็เลยบีบให้จักรพรรดิถังเสวียนจงเนี่ย ให้สำเร็จโทษหยางกุ้ยเฟยแล้วในที่สุดจักรพรรดิถังเสวียนจงไม่มีทางเลี่ยง ในที่สุดพระองค์ก็ทรงให้ประหารชีวิตหยางกุ้ยเฟยนะครับซึ่งในประวัติศาสตร์นั้นก็เล่าแตกต่างกันไปบ้างก็ว่าถูกรัดคอตายด้วยผ้าแพรบ้างก็ว่าผูกคอตายกับผ้าแพรที่จักรพรรดิถังเสวียนจงพระราชทานให้เราจะเห็นว่ามันมีความย้อนแย้งจักรพรรดิถังเสวียนจงเนี่ยทรงลุ่มหลงในหยางกุ้ยเฟยนะครับลุ่มหลงในรูปร่างที่อวบนะครับของหยางกุ้ยเฟยจนกระทั่งไม่มาดูแลทุกสุขของราษฎร ทำให้บ้านเมืองล่มจมแต่ในที่สุดพระองค์ก็ไม่มีทางเลือกพระองค์ต้องทรงประหารผู้หญิงที่พระองค์รักมากที่สุดก็คือหยางกุ้ยเฟยจุดจบของหยางกุ้ยเฟยเนี่ยก็ไม่ได้สวยหรูไม่ใช่เป็นจุดจบที่เป็นไปตามธรรมชาติหลังจากนั้นจักรพรรดิถังเสวียนจงก็มีพระชนชีพอยู่อีกหลายปีหลังจากที่ทรงให้ประหารหยางกุ้ยเฟยไปแล้วแล้วจักรพรรดิพระองค์ใหม่ที่มาแทนที่ก็สามารถกอบกู้ราชวงศ์ขึ้นมาได้ในที่สุดครับ
ถ้ากลับมาที่ตรงประเด็นที่เรากำลังจะคุยกันนะคะว่าเรื่องมาตรฐานความงามของผู้หญิงจีนอาจารย์มีประเด็นอะไรที่จะฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยไหมคะ
ผมคิดว่าทุกวันนี้จีนนั้นก็มีอิทธิพลในทางวัฒนธรรมไม่น้อย ผมค่อนข้างเชื่อนะครับว่าภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันในเชิงวัฒนธรรมนี่การผสมผสานความงามระหว่างตะวันออกกับตะวันตกจะมีมากขึ้น ถึงแม้ว่าโดยพื้นฐานแล้วมาตรฐานความงามในปัจจุบันนั้นจะยังคงมีรากฐานจากค่านิยมความงามของตะวันตกอยู่ก็ตาม แต่ผมก็มองเห็นว่าตะวันตกปัจจุบันนี้ก็เปิดใจที่จะรับมาตรฐานความงามแบบตะวันออกเช่นกัน เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราคงจะได้เห็นมาตรฐานความงามของผู้หญิงจีนหรือผู้หญิงตะวันตกที่มีลักษณะผสมผสานกันมากขึ้นครับผม
ค่ะ ก็น่าจะเป็นร่องรอยของการยอมรับในความแตกต่างและความหลากหลายแล้วก็ขอให้มีความมั่นใจในตัวของตัวเองเนี่ยนะคะน่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานความงามหรือความหล่อในรูปแบบไหนก็ตามนี่เป็นเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังมองจีนมุมใหม่ทาง ThaiPBS Podcast กับท่านรองศาสตราจารย์วรศักดิ์มหัทธโนบลที่ปรึกษาศูนย์จีนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและดิฉันโสภิต หวังวิวัฒนาเราส่งคนลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามฟังรายการมองจีนมุมใหม่ ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast กดติดตามสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook Twitter Instagram และ YouTube Thai PBS Podcast
This is Thai PBS Podcast. We the world, we the voice.